สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง ออดี้ ชาแนล เหมือนเดิมนะ ช่วงเวลา bonus time ตอนเช้านะ สิบโมงเช้าวันนี้นะฮะ ในกลุ่มแนะนำมาว่าเกมกิเลนนะ แตกดีเดี๋ยวเราจะลองเล่นตามสมาชิกที่แนะนำมานะฮะ วันนี้เราทุนมาที่ ห้าห้าศูนย์ นะ มา ไปเลยฮะ ค่อยๆปั่นนะ เรื่อยๆฮะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดเทอร์โบนะ เดี๋ยวมันจะหมดไว เอาฮะ ลุ้นฮะ scatter จะมาให้เราหรือเปล่า อย่าบอกนะว่ากดแค่สามรอบ scatter เข้า ลึกขนาดนี้ไม่น่าเหลือฮะ โอเค ได้ scatter อีกตัวหรือเปล่า โอเคฮะ ได้แค่นี้ฮะ ไม่เป็นไรนะ มาช่วยผมลุ้นด้วยนะครับ โอ้โห สิบสองหมุนนะ คูณสอง จัดไปฮะ โอเค ดอกแรกก็สวยแล้วฮะ มันติดปากนะ โอเค โอเคฮะ ไม่อยากจะพูดหรอก แต่มันชินไปแล้วฮะ บางคนถาม โอ้ โอเค โอเค ตลอด มาฮะ เฮ้ย อย่าว่าวดิวะ โอเค ได้อยู่ สวย เคฮะ ได้เคต่ออย่างนี้ ยังไงฮะ คูณเก้า สองแปดแปดไปดิ มา หนึ่งหกห้า เสียดายนะ ไม่ได้คิวนะ ทุนห้าร้อยนะ ตอนนี้ได้พันกว่าแล้วฮะ แป๊บเดียวฮะ สนใจเข้ากลุ่มนัทไทม์ได้นะฮะ กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ เข้าฟรีนะฮะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ มาเป็นสมาชิก ด้วยกันเลยนะ โอเค สวย ยังไงต่อฮะ เออ คอมโบเรือฮะ ครั้งแรกเลยนะนี่ เท่าไหร่เอ่ย โอเค โอ้โห โอ้โห พันสาม ไอ้เหี้ย งงว่ะ งงดิ กูก็งงครับ เรือพันสามนะเมื่อกี้นะ โคตรแพงอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ได้ สามพันห้าร้อย แล้วนะ ทุนเรา ห้าร้อย นะฮะ เราได้กำไรมา สามพัน แล้วนะ ตอนนี้เล่นไป สอง นาทีนะฮะ กลุ่ม Bonus Time นี่แบบเอาเรื่องจริงๆนะ มาอยู่ในกลุ่ม Bonus Time ของเรานะฮะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สมาชิกทุกคนน่ารักมากนะ ผมบอกเลย ผมน่าจะแบบ เลิกดีกว่ามั้ง กำไรขนาดนี้นะ หาได้ที่ไหน ขอบคุณนะฮะ ที่ช่วยติดตามช่อง ออดี้ Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อย่าลืมกลุ่ม Bonus Time นะ สนใจนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ เข้าฟรีนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน สมาชิกทุกคนน่ารักมากฮะ ทุน ห้าร้อย ฮะ คิดดู ได้มาพัน สามพัน โอ้โห ยังไม่ถึง ห้า นาทีเลยครับ นั้นนอน สำหรับคนที่ทุนน้อยฮะ ก็ลองเล่นตามดูได้นะฮะ อันนี้กดยังไม่ถึง สาม ทีนะ scatter เข้า งง เดี๋ยวผมจะปัดเศษนะ แล้วผมก็จะเลิกแล้วนะ ให้มันเหลือสัก สามพันสามร้อย พอเนาะ เข้ามาได้นะฮะ ยินดีต้อนรับนะฮะ สนใจสมัครเลยนะ อย่าไปมัวรอฮะ สองสาม นาทีแตกอย่างนี้ หาได้ไม่ หาไม่ได้ง่ายๆนะ ผมบอกให้ โอเคฮะ พักครับ พัก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะฮะ ได้กำไรมา สามพัน แล้วฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง ออดี้ Channel ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง ออดี้ ด้วยเนอะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ